ซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานซุปเปอร์เฮงแปดแปด จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปไปไปลูก ช่างเจ้าช่างเจ้าช่างไม่ต่อย
ครับเป็นลูกไฟข้อบอสู่นะท่านเด้อเต่ายอดนะครับ
โอ้คือหลายเปล่า
ครับสี่หายอดเจ็ด แปดเก้า
คือหลายรอบ
นะครับ ครับเป็นลูกไฟ ข้อบอเดินข้อบอสู่ได้ ครับจะลั่นน้อยเป็นบันหน้า ควัน ดำปื้อในจังหวะสุดท้ายดึงตัวออกด้านขวา กับน่าเสียดายนะครับ ข้อไปบอสุด อ่ะ เลวัด เบิ่งกันไปเด้อเลวัดเอ้ย
นะ ก็ถือว่าไปได้สูงประมาณนะครับ
ครับ
ออกไฟแยมเปิดเรียบร้อย ลุ้นกันครับมากหลายๆโปรดติดตาม จังหวะแรกหางดี
ตำแหน่งหางนะครับปลายควันสุดอยู่ในฝ่าเพื่อนเมฆไปไล่บางๆนะครับ ควันติดบางๆความเบามีให้เห็นครับ
ครับผม ครับสาวเราแจ้งตัวเลขมาเร็วหาบอลก่อนที่แจ้งให้พี่น้องคนยังไม่รู้ สาวเราเขามีปัจจัยเท่าไหร่สักวันตัวละเออตัวราคาจะไปว่ากัน วันนี้นะครับเตรียมรับทางทีมงานสาวเรามีอยู่สี่แสนสามหมื่นหกพันบาทนะครับ
ครับผม
ตัวแดง ครับผมสี่แสนสาม
ร้อยสิบคะแนนผ่าน
ครับ
ควันติดบางๆครับเบาๆลุ้นไปพี่น้องลุ้นไป
ควันขึ้นอีกครับ เผาใหม่ลุกจากส่วนหัวเผาเผาหนาๆนะครับ
กับควันยังติดตลอดเด้อนาย
อ่ะ
กับเบิ่งกันไปท่านเบิ่งกันไปกำลังได้ร้อยสี่สิบ
ครับผม เคลื่อนโตอยู่ในป่า ขาวที่ร้อยโตครับไอ้ป่าขาวร้อยโต
เดิมยกไหนเกิดยกไหน
กลางกองปากขาวครับ
ความเบามีนะท่านเด้อเบิ่งกันไปน้ำครับ
กับร้อยเจ็ดสิบครับ
ครับดูกันไปเรื่อยๆติดตามการตกโยกออกทางขวามือตลอด
ครับ กับทางพ่อไหมหนองคู่เด้อ ไปเอาเงินฝากเด้ออยู่หม่องล่างหม่องไฟ
มองไปก็ยังเห็นเป็นตัวเล็กอยู่ ดูกันไปเรื่อยๆ
กับเบิ่งกันไปท่านเบิ่งกันไปเพราะว่าเราจะต้องค้นหา ให้พอให้เจอ กับสองร้อยกับหาคะแนนนะครับ
มา เบาดีเด้อ
ครับผม
กับเบิ่งไปครับเบิ่งไป เออเรื่องเมฆดำของโค้งนะท่าน กับตอนนี้กำลังได้ สองร้อยสามสิบนั่น ครับเคลื่อนตัวเข้าไป
ป้อน ห่มห่ม
เบิ่งนำกัน
งือกไปทางพุ่น เออ
สองร้อยห้าสิบผ่าน กับจากให้ลงมาอีกร้อยได้ไหมนะครับ ตามพี่น้อง ให้ความสนใจเด้อท่านทางช่างเขานั่นกำลังน้อยเจ้านะครับ หกสิบกลับฟังไปเรื่อยๆท่าน กาหลุดหลอดออกจากขาว เคลื่อนเขาช่องน้ำเงินด้านซ้ายของขาวย่อยๆกับเจ็ดสิบห้า กับ กับห้าสิบเป็นร่องท่าน อ่ะทางพอได้แจ้ง กับกำลังได้แปดสิบห้าท่าน ครับ เก้าสิบห้าท่าน เบิ่งกันไป ครับผมกับกำลังได้สิบท่าน นะเบิ่งกันไปนะ เผื่อมัน เผื่อมีเลขตุรุดที่เลขยี่สิบผ่านนะครับ เบิ่งได้เบิ่งได้ หันมาดู อ่า ครับพี่พอแล้วบอกว่าเป็นร่องพอท่านได้ประกาศนะครับ
โอ้ไฟไหม้
เออ นะ ละครั้งซอยบอ สามลงครับ กับกันครับสามร้อยห้าสิบ เออ